เธอมานี่มันสอดสวยจริงๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน บ่ายวันนี้ ผมจะทำ คลิปให้กำลังใจ นะฮะเพื่อนๆที่เปิดร้านกาแฟกัน นะฮะพอบังเอิญเนี่ยช่วงนี้เนี่ยได้ยินเสียงนะฮะ นะ มีหลายคนที่พบปัญหา นะครับทั้ง สภาพแวดล้อมภายนอกปัญหาจากโควิดนะฮะยอดขายที่เริ่มตกลดลง นะฮะ ยังมาผีซ้ำด้ามพลอย นะจาก คู่แข่ง มาอีกเป็นระลอกระลอก ทั้งคู่แข่งที่เป็นยักษ์ใหญ่เบิ้ม คู่แข่งที่เป็นนะฮะ ยักษ์ในระดับรองรองลงมา หรือจะเป็นลักษณะกาแฟ individual ที่เปิดร้านที่ค่อนข้างหรูแล้วก็มีลูกค้าแน่น จากเดิมที่ยอดขายนะฮะ พออยู่ได้ก็เริ่มที่จะหดหายลง นะครับ เป็นธรรมดาครับ ภาวะเศรษฐกิจที่มัน นะฮะ มีปัญหาตกต่ำลง นะโดยเฉพาะ ธุรกิจการงานเริ่มที่จะนะฮะ รีไทร์พนักงานคนก็ต้องหา นะฮะรายได้เพื่อมาเสริม อาชีพของตัวเอง หนึ่งในนั้นก็คือร้านกาแฟ นะครับที่เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นง่าย นะครับลงทุนก็ไม่ใช่ว่ามากมายนัก นะฮะเราก็จะเริ่มเห็นคนที่จะเข้ามา ในวงจรร้านตรงนี้มากขึ้น และเช่นกันครับ บรรดาแฟรนไชส์ใหญ่ๆทั้งหลายแหละ ซึ่งเขามีฝ่ายการตลาดฝ่ายการจัดการมีพนักงานที่ออกตลาดหาทำเลเพื่อเปิดร้านขยายสาขา ให้ได้เป็นร้อยเป็นพันสาขาเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าทุนเขาเป็นทุนที่ ไม่จำกัดนะ นี่คือสิ่งที่เราจะต่อสู้อย่างไงนี่คือสิ่งที่เราจะยืนอยู่ให้ได้อย่างไง นะครับผมว่า ก็เลยจะต้องทำคลิปนี้ นะมาให้กำลังใจเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ เวลาผมดื่มเอสเปรสโซ่ นะครับ ผมชอบดื่มในสไตล์ที่ ชงแล้วทิ้งไว้สักสองสองนาที ให้อุณหภูมิมันลดลงมาหน่อย เพื่อจะได้ดื่มง่าย แล้ว สไตล์ส่วนตัวผม กระดกทีเดียวหมด <laughs> ท่านลองเอาไปทำดูนะ ผมเชื่อว่าท่านจะสัมผัสความอร่อยอร่อยของ เอสเปรสโซ่อีกมากโขเลยทีเดียว มันจะอร่อยกว่าที่เราค่อยๆจิบนะนี่คือความชอบส่วนตัวนะ ท่านลองทำดูผมว่าไม่เลวเลยทีเดียว นะฮะชอบดื่มอะไรคำใหญ่ๆทีเดียวหมดเลย กาแฟเย็นผมก็กินนะ ผมดูดรวดเดียวหมดแก้วทิ้งนะครับนั่นคือความชอบในรูปแบบของผมเอง ในการทำการค้านะ ท่านครับ เราไม่สามารถที่จะไปห้ามคนอื่นเลยนะ ว่าเฮ้ยคุณอย่ามาเปิดแข่งผมนะ คุณอย่ามาเปิดบริเวณนี้นะ นะทำไมต้องมาแข่งกันด้วยที่อื่นเนี่ยมีเยอะแยะถมเถไปทำไมไม่ไปเปิดไม่ใช่ครับ นะหลักการหลายๆอย่างนะครับ ทุนใหญ่จะมาพร้อมลักษณะเด่นของเขาคือ ถ้าเขาเห็นว่าตรงไหนมีร้านกาแฟมาก นะครับ เขาก็จะเปิดตรงนั้นเพราะเขารู้แล้วว่านี่คือ ชุมชนที่มีคนดื่มกาแฟมาก เขาจะแข่งเราตรงนี้ ในขณะที่เราเจอปัญหาคู่แข่งนี้ อย่าได้ กำลังใจถดถอยนะครับ อันนี้อยากจะให้กำลังใจเลย เขาทุนใหญ่ก็จริง นะแต่บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เขาทำไม่ใช่ว่าเขาจะทำแล้วก็ทู่ซีขาดทุนไปเป็นปีสองปีไม่ใช่ นะฮะ แทนที่เราจะหวั่นวิตกว่า เราจะสู้เขาไม่ได้ เดี๋ยวเจ้านี้ก็มาเปิดเดี๋ยวเจ้านั่นก็มาเปิดเปิดเข้าไปห้าสาขาหกสาขาเจ็ดสาขา มันเป็นเรื่องที่เขาทำ ไม่เกี่ยวกับเรา แต่ตัวเรานี่สิครับ จะต้องมา สำรวจตัวเองให้ดีก่อน นะฮะ ว่า ในเมื่อมีเพื่อนร่วมอาชีพมาขอแชร์เค้กเนี่ย นะผมไม่อยากใช้คำว่าคู่แข่งเลย นะ เราเรียกว่าเพื่อนร่วมอาชีพมาขอแบ่งเค้กก้อนนี้ เราก็ต้องรักษาเค้กของเราสิครับ นะฮะการรักษาเค้กของเราเราก็ต้องมา วิเคราะห์ จุดแข็งจุดอ่อนของเรากับคู่แข่งก่อน นะฮะผมอยากให้ท่านแทนที่จะหวาดวิตกกังวลนะ สงบนิ่งตั้งสติ ถอยฉากออกมาก้าวหนึ่ง แล้วภาพ มันจะมองได้กว้างขึ้น นะท่านก็จะรู้ว่าอ๋อ คู่แข่งที่เป็นยักษ์ใหญ่เขาไม่ได้น่ากลัว นะฮะเขามีข้อจำกัด นะเขามีข้อจำกัดเยอะมาก หนึ่งต้นทุนเขามหาศาลเลย นะฮะเริ่มตั้งแต่เปิดร้านเนี่ยบางแฟรนไชส์เนี่ย สามล้านสี่ล้านก็มีนะครับ ยิ่ง stand alone แฟรนไชส์ดังๆที่เห็นเนี่ยนะ ห้าล้านก็มี ผมไม่เข้าใจเช่นกันครับสำหรับคนที่ ไปเปิดแฟรนไชส์ร้านดังๆห้าล้านบาทเนี่ย นะฮะผมอยากให้ท่านหยุดคิดแล้วก็มาดูว่าท่านจะทำอะไรกับทุนก้อนนี้ใน เงินที่มันต้องเสียไปน้อยกว่านี้ เขามีข้อจำกัดเยอะ หนึ่งเขาลงทุนมาก สอง ต้นทุนของเขาก็มากเช่นกันครับ อย่าลืมนะครับว่าท่านเปิดร้านกาแฟของท่านเองเนี่ย ท่านมีอิสระทุกอย่างที่จะซื้อเม็ดกาแฟจากที่ไหนก็ได้ จะซื้อนะฮะส่วนผสมจากที่ไหนก็ได้นมยี่ห้ออะไรก็ได้ นะฮะแก้วอยากซื้อที่ร้านไหนก็ซื้อหลอดจะซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อ ไม่มีใครบังคับเลยนะฮะแต่ตรงกันข้ามกับแฟรนไชส์ คนที่ทำแฟรนไชส์แก้วซื้อข้างนอกซีซัวไม่ได้นะครับ นะ หลอดดูดกาแฟยังซื้อไม่ได้เลย นะ อ่านี่ผมว่าถ้าเขาส่งน้ำแข็งได้ป่านนี้เขาขายน้ำแข็งให้ไปแล้วสำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ นะ จุดแข็งต่างๆเหล่านี้ มันก็จะทำให้ราคาของกาแฟต่อแก้วเนี่ย มันสูงมากขึ้นครับ ท่านรู้ไหมครับชาบางยี่ห้อเนี่ยนะอย่าว่าแต่กาแฟเลย การชงชาแต่ละยี่ห้อบางยี่ห้อเนี่ยผงชาต้นทุน เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ อ่าแต่ชาในตลาดทั่วไปสามร้อยก็มีสี่ร้อยก็มี เห็นไหมต้นทุนดิบเนี่ยมันต่างกันขนาดนี้ นะฮะ นะ การปรับตัวทำโปรโมชั่น แบรนด์ใหญ่ไม่มีทางปรับตัวทำโปรโมชั่น ได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าเขาจะต้องอิงราคา ให้เสมอเท่ากันทุกสาขา นะเขาจะเสมอเท่ากันทุกสาขา เห็นไหมฮะ การปรับตัวต่างๆเนี่ยเขาไม่สามารถ ออกมาเล่น สู้กับท่านได้หรอก นะอย่า นะอย่า จะรีบเสียใจใจเสีย นะหมดกำลังใจไม่ใช่ ถอยหลังกลับออกมาสำรวจตัวเองเฮ้ย เมื่อแบรนด์ใหญ่มาในรูปแบบนี้ ร้านของเราเป็นอย่างนี้อยู่ สู้เขาได้ไหม มีอะไรที่จะปรับปรุงได้บ้าง นะฮะ เขามาสองหัวชงสามหัวชงทำร้านดีๆ เรายังจะใช้เครื่องตัวเล็กๆอยู่อย่างนั้นมันจะสู้เขาได้ไหมล่ะครับ ท่านต้องปรับปรุงตัวนะครับท่านเปิดมาท่านมีทุนอยู่ก้อนหนึ่ง ท่านต้องเอามาสู้มัน นะฮะ ไม่ได้ยากเกินกว่าที่ท่านจะคิดหรอก นะฮะให้กำลังใจท่านแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลย นะ มั่นใจนะฮะปรับปรุงรูปแบบของร้าน ให้มีความสะดวกสบายมีความสวยงาม นะรสชาติ ท่านต้องดูว่า เฮ้ยเมนูของเราเนี่ยนะครับ ไปชิมของเขามาเปรียบเทียบ ถ้าอะไรเราสู้เขาไม่ได้ปรับปรุงเลย นะฮะปรับปรุง ใช้ของดี วัตถุดิบเนี่ย นะ ต้องหันกลับมาใช้ของดีๆ ท่านอย่าไปคิดว่ากาแฟกิโลสองร้อยกับกิโลห้าร้อยชงออกมาก็เหมือนกันไม่ใช่ นะครับมันมีความต่างกัน ท่านต้องหาสำรวจหาแหล่งกาแฟ ที่จะ support เม็ดกาแฟให้ท่านได้ใหม่ๆ กาแฟคุณภาพดี นะครับท่านต้องหานะครับ หาวัตถุดิบกาแฟให้ดี หานะฮะ การปรับปรุงหาอุปกรณ์ต่างๆให้มันดูดีขึ้น นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญ แล้วที่สำคัญที่สุดท่านจะต้อง หันกลับมามองตัวท่านเองว่าท่านชงกาแฟถูกต้องหรือยัง ท่านชงกาแฟถูกต้องหรือยัง นะฮะ ชงมาสามปีห้าปีบางคนเนี่ย คิดอยู่นะผมขายมาห้าปีแล้วทำไมจะไม่ถูกนะบางครั้งนะครับท่านอาจจะ ชงผิดจนคิดว่าถูกนะ ทำให้ดูให้ดี นะครับ สองวันก่อนผมมีโอกาสดูคลิปต่างประเทศคลิปหนึ่งนะครับ เขาเอา คนนะฮะ ที่เริ่มต้นนะครับ คนที่เริ่มต้น ทำร้านกาแฟ แต่ใช้เครื่องชงกาแฟแบรนด์หรูมาก นะราคา ห้าหก แสนเนี่ยนะ เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งฝั่งหนึ่งเขาเอาบาริสต้ามืออาชีพ นะมาใช้เครื่องชงราคา สามหมื่น กว่าเนี่ย นะสู้ว่า ใครจะชงกาแฟออกมาได้รสชาติ ดีกว่ากัน นะฮะเห็นไหมฮะบางครั้ง เรามีความจำกัดในเรื่องของทุน นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำกาแฟดีๆไม่ได้นะ นะฮะหันสำรวจมาให้ครบถ้วน ท่านต้องดูว่าท่านอำนวยความสะดวก ให้ลูกค้าที่เข้ามา ได้รับความสะดวกสบายได้รับความเป็นกันเองอบอุ่นดีไหม นะฮะปรับปรุงตัวได้เลย นะฮะแล้วสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าท่านเนี่ยอยู่รอดแล้วเผลอๆท่านจะได้สวนกระแสเอาชนะแบรนด์ใหญ่ได้ อย่าไปกลัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อแก้วของท่านเนี่ยมันถูกอยู่แล้ว นะฮะ <coughs> ต้นทุนเฉลี่ยต่อแก้วของท่านเนี่ยมันถูกกับแบรนด์ใหญ่แน่ๆอยู่แล้ว นะฮะ เราขายไม่กี่แก้วเราก็ได้ทุนนะ แต่ในขณะที่แบรนด์ใหญ่เนี่ย มันต้องมีรายได้เท่าไหร่ นะครับ อ่า เป็นชายสี่ห้าล้านนะแค่ลืมตาหลับตาขึ้นมานอนหลับตาขึ้นมาเนี่ย นะเขาจะต้องมีภาระวันหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่น แต่ท่านนอนตื่นขึ้นมาท่านมีภาระค่าอะไรบ้าง แล้วทำไมจะสู้เขาไม่ได้ คิดแค่นี้เอง นะต้นทุนดิบเนี่ยมันต่างกันเห็นเห็นเราชนะเขา นะยิ่งถ้าใครชงเองบริการเองนะโอ้ยิ่งสบายกันใหญ่ นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับว่า เราสามารถยืนอยู่ได้นะครับถ้าเรารู้จัก ที่จะมาวิเคราะห์ตัวเองเอาจุดแข็งนะครับท่านลิสต์เป็นข้อๆเลยนะ จุดแข็งของเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้ว ดูของคู่ต่อสู้เรานะว่า จุดแข็งของเขามีอะไรจุดอ่อนของเขามีอะไรตัวไหนที่เรานะฮะจะเอาชนะเขาได้บ้าง เอาเมนูต่างๆมาสู้กันเมนูต่อเมนู ร้านของเรามี signature นะครับหรือยัง นะมี signature ครับหรือยัง นะทำให้มีเมนูเด่นๆขึ้นมานะฮะ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย อาจจะเป็นจุดประกายไอเดียให้กับเพื่อนสมาชิก ที่ประกอบการร้านกาแฟได้นะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะพูดคุยกับผมเนี่ย ท่านสามารถแอดไลน์นะ นะฮะ มาคุยกับผมได้ ผมยินดีที่สุดที่จะให้คำปรึกษาแนะนำทุกท่านเลย นะฮะให้สู้กับแบรนด์ใหญ่ได้อย่าง นะฮะสมน้ำสมเนื้อ นะครับเพียงแต่ว่า ขอให้อย่างเดียวนะครับคือท่านยังต้องมีใจ นะท่านต้องมีใจที่จะต่อสู้ต่อไป อย่าย่อท้ออย่าท้อถอยอย่าหมดกำลังใจ นะความจริงเนี่ยผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย นะสรุปได้สั้นๆนิดเดียวแหละว่าอย่าท้อถอยอย่าหมดกำลังใจ ถอยฉากเข้ามาคิดวิเคราะห์ว่าจุดแข็งจุดอ่อนเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาผมเชื่อว่าทุกคนมองเห็นภาพแน่นอน นะครับ ไม่ขอใช้เวลามากมาย เอาแค่นี้แหละนะผมเชื่อว่า มันก็คงจะเพียงพอแล้วในการเอาชนะคู่ นะแข่งที่มีทุนใหญ่ๆได้ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับปลอดภัยแล้วก็ฝ่าฟันเศรษฐกิจที่มันโหดร้ายในระยะนี้ได้อย่าง เข้มแข็งขอบพระคุณครับสวัสดีครับ